ยิงหางยาวยิงหาง
เขียวเขียว
เสียง
ท่านตัวหนึ่ง
หนึ่งเว้ย คือเราทำไมเอมาเอเข้าตัวหนึ่งมา
ตรงหนึ่งตรงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอเข้าเอตาย เอลเข้าเอลเข้าเอลเข้าจบตาย
ตัวเดียวตัวเดียว
B2 อยู่ B2
อยู่ไหน รวมไว้รวมไว้ เมื่อกี้กูปล่อยเอาไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยาวหนึ่งยาวหนึ่ง กลางหนึ่งกลางหนึ่ง
หน้าหันหน้าหัน
โอ้ย
กลางอยู่กลางอยู่
ที่วางบอมที่วางบอมที่วางบอมเข้าแล้ว
ตายเอาไปเอาไป
ที่วางบอมที่วางบอม
นายเอตัวนายเอตัว
กลางตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่ง
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเข้า
ที่วางบอมที่วางบอมที่วางบอม
นายเอตัวตัวนายเอตัว
ดูตัวดูตัว
โจเร็วโจเร็ว ดูซ้าย เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เนี่ย
ตาย
ตายแล้วแพ้ไป
ได้เลย
ไม่เข้าไม่เข้าปาระเบิดไม่เข้า
ร้อยร้อยร้อย
เอาตัวนี่
ในหน้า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  โดดนะ ไป
ท่านแหกท่านแหกท่าน
หน้าเอ แยกแยก
ท่านยิง
แยก
ถอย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 แล้ว
คุณลงไม่ได้เลยว่ะ
เข้ามา มีเลยเข้ามีเลยคู่เลยคู่เลย
ไปหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว หมุนมีแล้วหมุนมีแล้ว
เฮ้ยบีบีบี
ยกมายกมา
โอ้เจ็บมากเบจับมาก
แยกแยกแล้ว
ว่าระวัง ตายเบตายกับ
ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆโยก
ใจเย็นได้เงเงเง ใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ากลางเข้ากลาง
หลังตัวเดิมหลังตัวเดิมกล้าบวกหน่อยเวลามันอยู่ตัวเดียวบวกเลย
โอ้ยไม่
ไปเอาดิห้องเอตาย สวย
สวยแล้วสวยแล้วจริงๆไม่ตายน่าดีเลย ไม่น่าปล่อยเขาโดดเข้ามา เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหม
ถอยมาถอยมา
ยาวต่อ
ให้ต่อออกก่อน
ไปเป้าตัวหนึ่งตาย
โอ้โห
ที่วางตัวหนึ่ง
ไอ้น็อตไอ้น็อตบวกเลย ไม่ต้องรีบ
ไปต่อต่อบวกเด้งตายเอ้า
บอมบี
เขาไม่ตาย
บอมบีมีบอมบี
วาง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 ปิง
ใจเย็น ตาย ตาย